สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์เบี้ยแก้นะครับในความครอบครองของบ่าวป้อมนะครับที่จะแบ่งปันให้ FC ทางช่องนะครับทั้งช่อง TraiThep Channel ช่องไลฟ์อินอีสานของบ่าวป้อมเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยนะครับว่า เบี้ยแก้ชุดนี้เนี่ยมีความวิเศษตรงไหนนะครับ สวัสดีครับบ่าวป้อมครับ
สวัสดีครับพี่ไตรเทพครับสวัสดีครับ
คือผมว่าจะจบคลิปบ่าวป้อมแล้วนะครับ <laughs> แต่บ่าวป้อมบอกว่าอีกสักคลิปหนึ่งนะครับอยากจะโชว์วัตถุมงคลที่เรียกว่าเบี้ยแก้แล้วอยากคุยนักคุยหนาว่าทำไมเบี้ยแก้นี้ไล่ผีได้ อ่ะเป็นของเล่ามาว่าทำไมถึงอยากเชียร์เบี้ยแก้สองชุดนี้
ถามว่าทำไมนะครับ พี่เชื่อไหมครับจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกผมไม่เชื่อ
แต่ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ครับ
แต่พอได้มาเจอกับตัวเอง
หอยแบบนี้นะครับที่เขาเรียกเบี้ยแก้
ครับ
มันจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรมากมาย ครับ
พี่ไตรเทพ พี่รู้ไหมว่าผมแขวนเบี้ยแก้ตลอด
อ๋อถักเป็นแบบนี้เลย
ครับก็คือตอนนี้ในส่วนของเบี้ยแก้นะครับไม่จะคือสมัยก่อนเราจะคิดว่าเป็นห่วงใส่ละคล้องแขวนใส่กระเป๋าแต่คือทุกวันนี้
เทคนิคการถักนะครับคนถักเขาพัฒนา
ดูผมให้ดู ตอนนี้นะครับอันนี้คือที่ผมใส่เบี้ยแก้ผมใส่อย่างนี้เหมือนนาฬิกา
อ๋อ ถักเขามีการถักแล้ว
ก็คือเอาไปเลี่ยมพลาสติกขอบแล้วก็ให้ช่างนะครับเขาถักหุ้ม
ครับผม ครับ
แล้วก็เหมือนแฟชั่นได้แล้วก็
ครับ
วัตถุมงคลนะครับพุทธคุณครบ
ครับ
นะครับในส่วนของเบี้ยแก้นะครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับพกพาง่าย
ใช่ครับอันนี้ก็ อันเชือกแดงนะครับผมได้รับความเมตตาจากท่านพระครูประสาชาตินะครับท่านเป็นผู้สร้างเบี้ยแก้รุ่นแรกของพระอาจารย์ชาตรีพระวัสโลและก็ผู้สร้าง
ครับ พระอาจารย์ชาตรีวัดไหน
วัดป่าโสพลธรรมารามครับวานอนใกล้ๆนี่แหละครับ
ครับ อำเภอวานอน
ครับผมแล้วก็เบี้ยแก้นะครับเป็นผู้สร้างเบี้ยแก้นะครับเนี่ยเบี้ยแก้รุ่น2 ของหลวงปู่สุนจันทโนแล้วก็เบี้ยแก้รุ่น3ของหลวงปู่สุนจันทโน
ครับ ครับ
ซึ่งท่านพระอาจารย์พระครูประหลัดสาชาตินะครับท่าน เล่าให้ผมฟังนะครับในคลิปผมได้เคยทำคลิปสอบถามท่านอยู่นะครับตอนที่ ท่านไปเสก เบี้ยแก้รุ่นแรกของพระอาจารย์ชาตรีนะครับซึ่งท่านเล่าให้ฟังว่าท่านนะครับได้เคยนะครับศึกษา วิชานะครับศาสตร์การสร้างเบี้ยแก้จากสายวัดกลางบางแก้ว
ครับ
ซึ่งของท่านพระครูประหลัดสาชาตินะครับ ต้องขอแจ้งนะครับว่าท่านนะครับท่าน หลวงปู่สุนจันทโนเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน
ครับ
ท่านเป็นผู้สร้างนะครับของเบี้ยแก้ทั้งรุ่น2และรุ่น 3แล้ว
ครับ ครับ
จากที่ผมนะครับศึกษาในส่วนของเบี้ยแก้เนี่ยเบี้ยแก้นะครับถือว่าเป็นสุดยอด ใช้คำว่าคงทนสิทธิ์ก็ได้
ของคนของทนสิทธิ์
ทนสิทธิ์นะครับซึ่งเป็น
ครับผม
คงทนสิทธิ์นะครับที่ไม่มีเสื่อม
ครับ
นะครับหลายท่านนะครับ สงสัยไม่เสื่อมยังไงแบบว่าคือถ้าเบี้ยแก้นะครับไม่ว่าคุณจะรอดราวตากผ้าคือหรือว่าจะไปตกในที่อะไรคือเขาจะไม่เสื่อม
ครับ
นะครับแล้วในส่วนของเบี้ยแก้นะครับของหลวงปู่สูนจันทโนนะครับและเบี้ยแก้ของพระอาจารย์ชาตรีนะครับที่ท่านพระครูประหลัดสาชาตินะสร้างข้างในครับก็จะบรรจุประหลอดที่เป็นน้ำคือเขย่าจะมีเสียง
คือประหลอดในเบี้ยแก้เนี่ยนะครับ หลายคนบอกว่าอันตรายนะครับเขามีเคล็ดวิชาในการหุงประหลอดให้ปลอดภัยนะครับ คือไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับมันมีหลายสำนักที่หลายคนที่ไม่รู้นะครับมาโจมตีสารประหลอดที่ในนี้นะครับว่าเป็นอันตราย แต่ในกลุ่มสร้างวัตถุมงคลนะครับจากที่ผมไปทำคลิปมาหลายที่นะครับ เขาจะมีวิธีการหุงประหลอดโดยการใส่ไม้หรือใช้ไม้บางอย่างความร้อนบางอย่างเนี่ย ดับพิษประหลอดไปตัดพิษประหลอดครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับหลายคนไม่ได้ศึกษานะครับก็มาโจมตีว่าประหลอดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ในทางการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับประหลอดเป็นวัตถุมงคลที่ประหลอดอาถรรพ์สามารถจะแก้หลายๆอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับแม้แต่ยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับพุทธคุณเขาก็เยอะอยู่แล้วในการปิดปัดกันแก้นะครับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้าย
ครับผม ใช่ครับ ครับ วันก่อนผมดูข่าวที่เขาบอกว่าพระที่อัดประหลอดเข้าไปในมือนะครับ มันมีศาสตร์หนึ่งนะครับว่ารักษาคนมะเร็งด้วยประหลอด คือเขาประหลอดนั้นนะเป็นหลอดที่เขาฆ่าพิษดับพิษมะเร็งแล้วนะครับไม่ใช่ประหลอดทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาเป็นประหลอดที่ดักจากธรรมชาติ หลายคลิปหลายช่องเคยทำวิธีการดักประหลอดจากธรรมชาติ
ใช่ครับ
ครับผม
และในส่วนของวิธีการนะครับจัดสร้างเบี้ยแก้รุ่น3นะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้สอบถามทางท่าน
ครับ
พระครูประหลัดสาชาตินะครับท่านก็จะบอกว่ากระบวนการเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับก็ต้องหาเบี้ยนะครับข้างในจะเป็นเบี้ยหอยนะครับซึ่งต้องดูเบี้ยที่มีครบ32ซี่
ครับ มีฟัน
มีฟันครบ 32ซี่
เขาจะเลือกหอยที่มีฟัน32ซี่เท่ากับอาการ32ของร่างกาย
ถูกครับแล้วก็จะมีการเสกนะครับในการกรอบหลอกก็จะมีเสกนะครับไล่พิษเสร็จแล้วก็เสกไปนะครับเสกไปทำไปนะครับแล้วก็พอเสกเสร็จด้วยก็จะมีการอุดชันลงด้านใน
ครับผม ชันนรงค์
ใช่ครับ
ตัวชันนรงค์นะครับเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่จะป้องกันไม่ให้ประหลอดไหลออกมา
ถูกครับ แล้วในส่วนของนะครับตัวนี้ในของมือผมเนี่ยองค์นี้นะครับที่ฉากเชือกดำเนี่ยจะเป็นวัตถุมงคล ของหลวงปู่สูนนะครับเป็นเบี้ยแก้รุ่น 2นะครับส่วนในมือผมองค์นี้นะครับก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับพ่อข้างพุทรานะครับ
ครับผม ครับ
จานหมึกทองนะครับก็จะเป็นเบี้ยแก้รุ่น 3ซึ่งถามว่าทำไมมีรุ่น3เพราะรุ่น2เนี่ยเริ่มหาไม่ได้แล้ว
ครับผม ครับ เฮ้ยแต่พี่บอกว่าราคายังจับต้องได้อยู่
อันนี้รุ่น3ยังจับต้องได้ครับ
เท่าไหร่
ตัวนี้700ครับ
700
ครับแต่ถ้ารุ่น2นะครับ อันนี้ลูกธรรมดานะครับ
ครับผม
5,000แต่ถ้าลูกกรรมการนะครับที่มีต่อ9รอบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ 7,500เพราะลูกกรรมการนี้สร้างถ้าผมจำไม่ผิดสร้างแค่19ลูก
ครับ ครับ ครับ
แต่ลูก ส่วนลูกนี้นะครับที่เป็นลูกธรรมดาสร้าง500ลูก
ลูกธรรมดาสร้าง500ลูก
ก็ถือว่าน้อย
ถือว่าน้อยนะครับเบี้ยแก้พี่บอกว่าสามารถ
ครับ
ไล่ผีได้เล่าประสบการณ์
นะครับ ถามว่าทำไมผมอยากคุยเรื่องคือตรงเนี้ย
อยากคุยเหลือเกินนะครับผมจะกลับอยู่แล้วอ่ะ
ผมไปมา ผมไปมาเนี่ย
ครับ
ก็คือเหมือนที่พี่ไตรเทพถ่ายคลิปผมนะครับ พี่ไตรเทพก็ไม่ได้สังเกตว่าผมอะใส่เบี้ยแก้ตลอดเวลา
ครับผม
เพราะว่าที่ผมใส่คือจะเป็นลักษณะนี้คล้ายๆนาฬิกา
ครับ
เวลาไปไหนมาไหนนะครับ เมื่อก่อนเชื่อไหมว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย เวลาเจอต้นไม้ใหญ่หรือจะเจออะไรที่แบบแปลกๆอ่ะจะทำให้มีความรู้สึกแบบ เคยไหมครับ เดินผ่านต้นไม้ใหญ่ๆแล้วขนลุก
ครับ
เคยไหมครับ แล้วก็เคยเดินผ่านแบบสถานที่เก่าๆที่แล้วขนลุก
ครับผม
นะครับ พอเจออย่างนั้นก็เลยรู้สึก เอ๊ะต้องมีอะไรตามเราหรือเปล่า
ครับ
อะไรเนาะแล้วจากเรื่องนี้ครับ พอเจอประสบการณ์เรื่องนี้ครับ อันนี้เรายังมีความรู้สึกอยู่แต่พอคนอื่นเขาเจอหนักกว่าเรา
ครับ
พอไปเจอครับ เดินผ่านสถานแบบ ผมยกตัวอย่างเนี้ยต้นยางใหญ่
ครับ
ซ้ายมือพี่ที่มีในเทพผ่านมาตรงโค้ง
ครับ
ตรงนั้นก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน
ครับ
ถ้าคนนะครับ ขวัญอ่อนจิตอ่อนไปใกล้จะป่วย
ครับ
นะครับ เหมือนกับว่าโดนอาถรรพ์อะไรสักอย่าง
ครับ
นะครับ ซึ่งของผมครับก็มีประสบการณ์เหมือนกัน คือไปแล้วกับ เคยไหมว่าแค่เดินผ่านเช้ามาลุกไม่ขึ้น
ครับ
นะครับ อันนี้คือในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่พอนะครับ พอผมได้เล่าเรื่องนี้นะครับ ให้ทางท่านพระครูประหลัดชาติฟังมันบอกว่าบ่าวป้อมเอ้ยนี่ ไม่ยากเลย
ครับ
อาจารย์รู้แล้วมันไม่ยากเลยเรื่องพวกเนี้ย เจ้าน่ะแบบภาษาอีสานอะเจ้าอ่ะให้เอาเบี้ยแก้เนี่ยติดตัวไว้ตลอด แล้วเจ้าสิบ่เจอเรื่องพวกนี้เลย
ครับ
พูดง่ายๆว่าถ้าติดตัวไว้ตลอดนะครับ จะไม่เจอเรื่องพวกนี้เลย ซึ่งก็เป็นจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซนส์แบบหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะเคยสัมผัส
ครับ
นะครับ หลาย ๆ ท่านเคยใช่ไหมครับ เวลาคุยเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็คุยไปขนลุกไป ผมเชื่อว่าทุกท่านเคย
ครับ
นะครับ ยิ่งเราคุยนะครับ ในสิ่งลี้ลับนะครับ มองไม่เห็น
ครับ
แล้วก็เดินผ่านนะครับ ในจุดที่เขาบอกอย่าไปนะ ตรงนั้นมันเฮี้ยนนะ
ครับ
นะครับเราก็จะขนลุกนะครับ แต่พอ อันนี้บอกเลยครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมองไม่เห็นแต่พอใส่เบี้ยแก้เข้าไปนะครับ
ครับ
มันทำให้เกิดความรู้สึกว่าหนึ่งมั่นใจ
ครับ
สองเราไปเจอแต่ละสถานที่เราก็ยกมือไหว้ซะ
ครับ
นะครับ ไม่ได้มารบกวนใครนะแค่นั้นเองครับ
ครับ
แล้วคุณจะไม่เจอเหตุการณ์เช่นนี้นะแล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ อันนี้บอกเลยว่า เหตุการณ์หลาย ๆ คนนะเห็นพร้อมกันนะครับ ที่วัดหลวงปู่สูนย์วัดป่าอิสระธรรม
ครับ
นะครับ วันนั้นนะมีโยมผู้หญิง มากราบหลวงปู่สูน
ครับ
นะครับ แล้วปรากฏว่าเกิดอาการแบบเหมือนผีเข้าเหมือนของขึ้นหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วที่อยู่ตรงนั้นนะครับหลวงปู่สูนก็เอาเบี้ยแก้ที่ท่านมีอยู่ในบนโต๊ะของท่านนะครับ
ครับ
มาจุ่มน้ำนะครับ มาจุ่มในขันน้ำแล้วก็ใช้ทำน้ำมนต์นะครับ
ครับ
ใส่กับบุคคลคนนั้น
ครับ
ปรากฏว่าอาการเบาทุเลาลงแล้วก็ท่านเอาเบี้ยแก้นะครับ วนในขันน้ำนะครับแล้วให้กิน ปรากฏว่าหายนะครับ ซึ่งสามารถนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมได้ลงไว้รอบหนึ่งนะครับ ในช่อง YouTube นะครับไลฟ์อีสานช่องข่าวบอก
ชื่อช่องไลฟ์อินอีสาน
นะครับ ก็คือสามารถไปย้อนดูได้ นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ว่าอัศจรรย์มาก
แต่ไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาเกิดเหตุ
มีครับมีครับได้มีคลิปนั้นอยู่ครับ
มีด้วยเหรอ มีคลิปนั้นอยู่ด้วย
มีครับ
โอ้โชคดีจังเลยนะครับสามารถที่แบบ
มีคลิปนั้นอยู่ด้วยครับ ในตอนนี้เขาอยู่ๆเขาแวะขึ้นมาตามภาษาเหมือนผู้หญิงหวีดร้อง
ครับ
นะครับ เหมือนอะไรเข้าขึ้นมาสักอย่าง
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอเจอนะครับ เบี้ยแก้จุ่มน้ำปะพรมน้ำมนต์หาย นะครับ ผมก็เลยบอกว่าทำไมผมถึงเชียร์เบี้ยแก้คือเนี่ยครับ หลายท่านเชื่อไหมครับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ เบี้ยแก้เป็น คงทนสิทธิ์นะครับ
ครับ
ที่มีฤทธิ์ในตัวแม้ยังไม่ได้ปลุกเสก
ครับ
แต่เบี้ยแก้นะครับ รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าเฉพาะรุ่นเอารุ่น3นะราคาประมาณรุ่นนี้นะครับ ท่านพระครูประหลัดสชาตินะครับเล่าให้ฟังรุ่นนี้เสก2วาระนะครับ วาระที่1นะครับ ท่านเสกอยู่ที่วัดป่าศิธรรม ผมจำได้วันที่4กรกฎาคมนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกวาระหนึ่งนะครับเสกที่วัดป่าโสพลธรรมรามนะครับ ที่ เป็นวัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นวัน มุทิตาจิตคือครบรอบนะครับ วันเกิดของพระอาจารย์ชาตรี
ครับ
ซึ่งมีพระอาจารย์จากหลาย ๆ ที่นะครับ เข้ามาร่วม ครับคุณเข้ามา ถ้าเป็นภาษาบ้านเราคือมาอวยพรนั่นแหละเนาะมาอวยพรมาวันเกิดมารดน้ำประมาณนั้นนะครับ แล้วท่านพระครูประหลัดสาชาตินะครับ บอกว่าเบี้ยแก้องค์ครูเนี่ย เหมือนกับแบบแตกไป2ลูกเหมือนกับว่า แล้วท่านพระอาจารย์ชาตรีบอกอู้ของมีแต่ของแรงๆนะ มีแต่ของแรงๆนั่นเองเสกเข้ามาในเบี้ยแก้จนทะลุประมาณนี้ครับ
ครับ
เห็นแสงเขียวๆเนี่ยของท่านหรือเปล่า พระอาจารย์เหมือนกับพระอาจารย์สอบถามกัน
ครับ
บอกโอ้มันไม่ใช่แต่ของผมคนเดียวหรอกเนี่ย มีเกจิตั้งหลายท่านมาร่วมประมาณนี้ ก็ผมก็เลยว่า ท่านพระครูประหลัดสาชาตินะครับเล่าให้ฟังก็เลยโอ้เนี่ย เบี้ยแก้นะครับ อันนี้สุดยอดแล้วคืออัดพลังจากเกจิหลาย ๆ ที่นะครับในงานอายุวัฒนมงคลของพระอาจารย์ชาตรีนะครับ
ครับ
ซึ่งหลวงปู่สูนท่านก็ไปด้วยในวันนั้น
ครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับ ท่านก็ยังบอกว่าถ้า ตัวเบี้ยแก้เนี่ยนะครับ เขาจะช่วยปัดร้ายกลายเป็นดีนะครับ แต่บางครั้งนะครับ ถ้ามีเหตุ ประชันชิด นะครับ เข้ามาหาตัวนะครับ เบี้ยแก้เขาจะรับเคราะห์แทนเรา
ครับ
ถ้าในช่วงนะครับอยู่ๆนะครับ ถ้าเบี้ยแก้นะครับ แตกหรือระเบิดนะครับ
อ่า
อันนั้นคือเบี้ยแก้รับเคราะห์แทนเราไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจ
ครับ
นะครับ ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามีเบี้ยแก้นะครับ ติดตัวครับ เชื่อว่า1ป้องกันนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นปิดปัดกันแก้
ครับ ครับ
นะครับ2นะครับ ช่วยนะครับ หลายท่านนะครับ ที่บูชากับผมครับ เอาไปทำน้ำมนต์
เอาไปทำน้ำมนต์
ใช่ครับ เอาไปทำน้ำมนต์
ไม่ต้องรอให้เกิดเหตุเอาไปทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ใช้ทำน้ำมนต์อาบ
ใช่ครับทำน้ำมนต์ใช้ทำน้ำมนต์อาบนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่บูชาเบี้ยแก้จากผมเขาก็บอกว่าเขาเอาไปทำน้ำมนต์นะครับ ใช้ ในบ้านนะครับ
ครับ
แล้วใช้ให้กับลูกกับหลานนะครับ แล้วก็บางท่านก็ รู้สึกว่ามีท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นหมอด้วยนะครับ เป็นพราหมณ์อะไรแบบนี้ท่านก็ไปใช้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมก็เลยว่าพุทธคุณนะครับ บอกเลยพุทธคุณอ่ะสุดๆ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยัง ภาษาบ้านผมคือคลำภาษาภาคกลางน่าจะเป็น ไม่ต้องถือเยอะ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีเสื่อมนะครับแล้วก็ไม่ต้อง
ครับ
แบบวัตถุมงคลบางอย่างนะครับเขาห้ามกินนู่นห้ามกินนี่เนาะ
ห้ามลอดพาวผ้าห้ามเข้าที่อโคจร
ถูกครับ แต่ในส่วนของเบี้ยแก้ใส่กระเป๋าก็ได้เลี่ยมแขวนก็ได้คาดเอวก็ได้
ครับผม
นะครับ ใส่กระเป๋าก็คือไม่มีเสื่อมหรือใส่ไว้ในรถก็ได้
ครับผม
นะครับ เพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ปัดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ มาใกล้เรา
ครับ
แบบรอบก่อนนะครับ ดูข่าวมีดาราท่านหนึ่งโดนของ
ครับ
ซึ่งหลาย ๆ ท่านครับ ก็น่าจะดู
ครับ
นะครับ แล้วก็มีหลายท่านครับบอกว่าดูข่าวดารานะครับโดนของโดนอะไรมาแล้วนะครับ ไม่รู้ตัวแล้วก็บอกบ่าวป้อมมีเบี้ยแก้ไหมอยากเอาไปป้องกันไว้ก่อน
ครับ
เพราะทุกวันนี้นะครับ มีนะครับ มีไว้นะครับ ดีกว่าแก้
ครับ
นะครับเพราะถ้าแย่จะแก้ไม่ทัน
ครับผมนี่นะครับ
นะครับเพราะว่าอันนี้ก็บอกว่าเป็นพุทธคุณของครูบาอาจารย์นะครับ จากสาย หลวงปู่สูนย์จันทโนแล้วก็สาย พระอาจารย์ชาตรีประภัสโรนะครับ ซึ่งในมือผมนะครับ องค์นี้องค์จัมโบ้
เท่าไหร่
สร้าง29องค์
เม็ดเท่าไหร่
องค์นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
องค์นี้อยู่ 5,500 ครับ
5,500
ครับ
โลครู
องค์ครูเนี่ยครับ ถามว่าหลายๆคนสงสัยทำไมใหญ่จังวะว่าพกยังไง
ครับ
ถ้าผู้ชายพกใส่กระเป๋าไม่ผิดแต่
ครับ
ถามว่าองค์ใหญ่นะครับ ใช้ในการคุ้มครองครับทั้งบ้าน
ครับ
ก็คือหนึ่งติดบ้านสำนักงานห้างร้านป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับคู่แข่ง
ครับ
มาทำของใส่
ครับ
เพราะทุกวันนี้นะครับ บอกเลยว่า มันมีมากอะไรมากกว่า
ครับ
อดีต คือดูข่าวมีการทำของใส่นู่นใส่นี่เนาะ
มีอยู่นะครับ
ในมีครับยังมีอยู่นะครับ ปัจจุบันนะครับ แต่เรามองไม่เห็น
ครับ
แต่บางคนอาจจะเชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับ แต่ผมนะครับเชื่อ 100%
ครับ
เพราะนะครับหนึ่ง ถ้าศัตรูนะครับ คิดร้ายหรือคู่แข่งคิดไม่ดี มีเบี้ยแก้นะครับ ไว้ในห้างร้านไว้ในบริษัทไว้ในบ้าน แล้วของไม่ดีมันจะเข้าไม่ถึงเรา
ครับ
อันนี้คือลูกใหญ่
ครับ
นะครับ ซึ่งองค์จัมโบ้อันนี้ของเชือกแดงของพระอาจารย์ชาตรี
ครับ
องค์นี้ยังเบาอยู่นะครับ 3,500ยังเบากว่าองค์นี้องค์ครู
ครับ อันนั้นขององค์ครูนั่นของไง
นะครับ ของหลวงปู่สูนครับ
ของหลวงปู่ศูนย์
ครับ
ครับ
ขนาดเท่าไข่เป็ด
แล้วถ้าเป็นองค์ราคาที่ไม่แพง
นะครับ ไม่แพงก็จะเป็นองค์นี้ครับ จะเป็นเบี้ยแก้จิ๋วครับ ของพระอาจารย์ชาตรีประภัสโรนะครับองค์นี้นะครับเลี่ยมแขวนเด็กเลี่ยมได้ผู้หญิงเลี่ยมดี
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งก็จะเป็นขนาดเล็ก
ครับอันนี้ไม่เท่าไหร่
นะครับ อันนี้500ครับ
500นะครับ
อันนี้ครับขนาดถ้าขนาดกลางก็จะประมาณนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมยังไม่แกะนะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็นเบี้ยแก้ของพระอาจารย์ชาตรีนะครับประภัสโรเป็นขนาดกลางนะครับด้านหน้าเขาจะเปิดเบี้ยส่วนด้านหลังจะหุ้มตะกั่ว
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแกะ
ประสบการณ์ของลูกศิษย์ของพระอาจารย์ชา
ครับเพราะประสบการณ์ของลูกศิษย์นะครับ พระอาจารย์ พระครูประหลัดชาชาตินะครับท่านก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า คนที่ได้บูชานะครับรุ่นนี้ไป ตอนแรกอะผมคิดว่าปิดปัดกันแก้อย่างเดียวปรากฏว่า เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภด้วยลูกศิษย์ของพระอาจารย์ชาติเนี่ยถูกลอตเตอรี่6 ล้าน
รางวัลที่หนึ่ง
ครับ ก็คือจากรุ่นเนี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมผมมีเบี้ยแก้เยอะ
ครับ
พี่เชื่อไหมงวดที่แล้วนี่12 ล้านอยู่บ้านเสื่อมเนี่ยถัดไปเนี่ย3 กิโล
บ้านเชื่อมเนี่ย
ครับเนี่ยใกล้ๆเนี่ย แล้วก็น้องก็ แล้วพี่เชื่อไหมผมลืมเล่าเรื่องนี้ แล้วน้องเนี่ยครับ เขามีรุ่นเนี้ย เขามีรุ่นเนี้ยรวยตลอดเนี่ย
ครับ
น้องขายไอติม
น้องขายไอติมเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของร้านแล้วเด็ก
อ๋อก็ยังขายเหมือนเดิมยังขายเหมือนเดิมยังขายเหมือนเดิมแต่ว่าคือเขาก็ใช้เขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วเลิกเพราะว่าชีวิตต้องดำเนินต่อ
ยังขายเหมือนเดิม ครับ
นะครับผมมาเข้าเรื่องนี้ต่ออันนี้จะเป็นในขนาดกลางนะครับถ้าเทียบกับของหลวงปู่ศูนย์นี้ของพระอาจารย์ชาตรี
ครับผม
อันนี้ของหลวงปู่ศูนย์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นงานทำมือทั้งหมด
ครับ
นะครับถามว่ารุ่นไหนดีบ่าวป้อมผมบอกว่าดีทั้งสองครับแล้วแต่ชอบ
ครับ
นะครับ อันนี้ครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ เด็กเลี่ยมได้เลี่ยมแขวนได้นะครับผู้ใหญ่เลี่ยมแขวนดีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กกับขนาดกลาง
ครับ
แต่ถ้าเป็นพ่อข้างผู้ชายจะดูขนาดใหญ่นิดนึง
ครับ
อันนี้ผู้ชายชอบ
ครับ
พกใส่กระเป๋า
นี่นะครับเบี้ยแก้ สองสำนักที่บ่าวป้อมเชียร์
ครับ
นะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับบ่าวป้อมไม่มีเฉพาะเบี้ยแก้
อ๋อลืม หลายท่านสงสัยนะครับเอ๊ะพระอาจารย์ชาตรีประภัสโรเป็นใครนะครับไม่ใช่ที่เคยเป็นข่าวนะครับคนละท่านนะครับ
ครับ ครับ
ท่านพระอาจารย์ชาตรีนะครับ ท่านเป็นศิษย์พี่ของพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญญู
ครับ
นะครับ
ที่มหาสารคาม
ใช่ครับก็เป็นศิษย์พี่นะครับเป็นลูกศิษย์ของสายหลวงปู่คำพันธ์เหมือนกันครับ
นี่ ครับ นี่นะครับถ้าจะติดตามข่าวสารพระเครื่องสายหลวงปู่ศูนย์ไปที่YouTube ช่องไหนเอามาโชว์หน่อย
ไลฟ์อินอีสานครับไลฟ์อินอีสาน
ครับ
ยกมาทางไฟแขวนเลยครับ <laughs> นะครับไลฟ์อ๋อเดี๋ยวครับมันบตึง
โอ้ยเอาแค่นี้พอ
นะครับไลฟ์อินอีสานนะครับหรือช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับ
ครับ
หรือถ้าสนใจนะครับวัตถุมงคลก็สามารถนะครับโทรมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ081 282นะครับ9968นะครับแล้วก็
นี่นะครับ
ID Line นะครับก็081 282 9968 เช่นกันนะครับ
นี่นะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับโทรหากันเองนะครับ นี่ ช่องของบ่าวป้อม ติดตามเองโทรเบอร์โอนตังกันเองนะครับผมไม่เกี่ยว นี่นะครับ เขาไม่จะส่งมาสู่ไม่คนนะครับ มีร้านอยู่ที่ อากาศอำนวยนี่นะครับนี่นอกจากนี้นะครับบ่าวป้อมยังมีวัตถุมงคลหลวงปู่ศูนย์ทุกรุ่น
ครับทุกรุ่นเกือบทุกเนื้อครับบางเนื้อบางรุ่นเนี่ยมีถึงเนื้อทองคำ
ให้ครับ ครับบ่าวป้อม ตรงนี้อยู่ที่ไหนของอากาศอำนวย
ตรงนี้นะครับถ้ามาจากสกลนะครับก็จะอยู่ก่อนการไฟฟ้าอากาศนะครับสามเสาไฟฟ้านะครับก็จะมีป้ายหน้าร้านนะครับสีแดงด้านบนนะครับศูนย์พระเครื่องบ่าวป้อมครับ
ครับผมสนใจติดตามวัตถุมงคลของหลวงปู่ศูนย์เป็นหลักนะครับ ก็หลวงพระอาจารย์ชาตรี
ก็ผมก็หลักๆผมจะมีหลวงปู่ศูนย์นะครับแล้วก็หลวงปู่ผ่านปัญญาธิโปนะครับซึ่งเป็นศิษย์พี่ของหลวงปู่ศูนย์
ครับผม
นะครับก็เนี่ยครับรูปตรงเสาเนี่ยครับ
ครับผม
แล้วก็ของพระอาจารย์ชาตรีนะครับที่มีอยู่
นี่ครับ ขอบคุณนะครับบ่าวป้อมที่ให้ความรู้เรื่องวัตถุมงคลนะครับ เป็นความเชื่อนะครับถ้าไม่เชื่อก็ไม่ได้ คนส่วนใหญ่ถ้าคนไม่เชื่อก็ไม่ได้
สิ่งเหล่านี้นะครับผมบอกเลยว่ามีมาตั้งแต่สมัยอดีตสมัยโบราณ
ครับ ครับ มีคือความเชื่อเหล่านี้นะกว่าจะออกมานะครับหลายร้อยปี
ถูกครับ
กว่าจะตกผลึกมาเป็นความเชื่อ
ถามว่าเก่าไม่เก่าแค่ไหนนะครับผมไล่ตั้งแต่ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตก็ได้เนาะก็หลายร้อยปีแล้วก็ย้อนกลับไปในอดีตนะครับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับมีนะครับพระเกจินะครับจะเสกทำให้กับ นักรบนะครับทหารสมัยนั้นเพื่อไปออกรบด้วย
ครับผม
เหมือนเราเคยดูหนังเรื่องบางระจันก็มีเสกผ้าประเจียดมัดแขนออกรบก็มีนะครับนี่คือ พูดง่ายๆว่าเป็นความเชื่อนะครับของคนไทยนะครับบอกเลยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้ามีศรัทธาบารมีเกิดครับ
ขอบคุณมากครับบ่าวป้อมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ